สวัสดีค่ะพี่น้อง FC
เดี๋ยวไปเอาผลไม้ก่อนนะครับ FC เหมานะครับ
อุ้ยกัปตันพี่กอทองจะแตกแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือคลิปสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ อันนี้หมวดปืนสุดหล่อ พอดีลุงเขาผ่านมานะคะ ก็กำลังเก็บรถขึ้นของนะคะ เอ้ยเก็บรถขึ้น เก็บของขึ้นรถค่ะพี่น้อง FC อ่ะเดี๋ยวให้เห็นลุงนะคะ อ่ะ ช็อตสุดท้าย <laughs> ก่อนลุงจะกลับบ้านนะคะก็อยู่ที่รั้วนี่ค่ะ เนี่ยนะคะ
รอผู้โดยสารนะครับ
ได้นิดนึงก็ยังดี ลุงเปิดผ้าม่านเนี่ยว่าลุงทางนี้บ่ได้
ติดผ้าม่านเนาะ
<laughs> แมน
ลงปึ๊บเลี้ยวให้
แมนบ่เลี้ยวหันลอดรั้วยังไง
ติดผ้าม่าน
แซวกันนะคะแซวกัน เห็นหัวหลานบ่าวอดิศรบาทนี่
คนป่าละ
พอได้หยอกกันเล่นพี่น้อง
นี่นะครับ
นั่นไงเห็นแล้วนั่นน่ะป้าแตนกับลุงพลนะคะ เบิ่ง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 
ว่างว่างครับว่าง
นี่ไง
ถอยมาเลย
โอเค
สบายมาก
ลุงก็มาจอดไก่ต้นมักสมพอโพดเถอะ มันเก่า
ไม่มีมดก็พอ
เออ
เขาไม่เห็นเลยนี่
เออ
เปิดไฟในลูก
ลุงก็ได้เนาะถอยอีกจังหน่อยแน่
เปิดไฟในเว้ย
แม่นบอกว่าโอ้สตอรี่ค่ะว่ามาจอดบอกกันดีโพด
ผมเห็นเสื้อลุงออกมาผมตกใจเอ้าทำไมลุงเดินกลับเข้าไปอ๋อที่แท้ป้าแตนนี่เอง
ช่างพงนะคะอยู่ทางโน้น โอ้ย เดี๋ยวก็ออกไปก็ได้พี่น้อง <laughs> ยังทันอยู่ไหมเนี่ย นี่มาเอาใกล้ๆมาเอาใกล้ๆบอกใจขอน้ำแน่ <laughs> ลุงจิมขอน้ำแน่จักหน่อยโอเคนี่ไงได้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นรายเดือนบอก
ไปเดินทางปลอดภัยค่ะลุง เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
โอ้ย
นะ ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ยาวเลย
ใช่ค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะลุงบ๊ายบาย แก้วค่ะนะโอ้ย <laughs> จับ เรียบร้อยนะคะพี่น้อง FC ส่งลุงป้าแล้วนะคะขึ้นรถนะคลิปนี้นะคะไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะที่เหลืออยู่ก็ คู่แฝด ลุงพลนะ
ครับผม ก็จะเดินทางกลับ
อันนี้ก็คู่แฝดป้าแตนนะคะ
เป็นไง
ไปกลับแล้วนะ
แตกแล้วนะเจ้าเนาะ
ฮ้อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อเป็นคนขี้ฮ้อน ขี้ฮ้อนขี้ไห้ขี่วัดคุยังไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปพอกันเด้อจ้าจ้าจ้า
เป็นไงแม่รอ ลุงพล จำปาดงในวันนี้นะ
เดี๋ยวเธอน่ะ ไปบ่าวอดิศรไป ว่ากัปตันบอกให้ไปเอาอะไรอีกอะ ไปเอาผลไม้พะนะ เป็นถุงบ่ โอ้ย
เหลือค่ะยังเหลือ
อ๋อโอเคโอเค เอาอ่ะ เสื้อไหนอ๋อเพื่อนเหมา
ได้แฟนสวย
อ๋อผู้ใดเลี้ยงจะได้บอก FC ได้
ยังไม่รู้ค่ะ
อ๋อเสื้อเหลืองอ๋อของกัปตันบ่ะไปบอต้นเดินทางปลอดภัยเด้อโอเคโอเคขับรถดีๆไปผู้เดียวบ่ะโอ้ย <laughs> อันหยอกกันก็ได้บอต่อยมาซะ ไหน
คือบ่เหมาแต่บาทแรก
อะไรอ่ะ
เอาไปกินในรถ
อันไหน ของไผ่ของกัปตันเองบ่
ซีครับ FC เลี้ยง
อ๋อของ FC บ่าวกัปตันนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ FC คนนั้นเจริญเจริญแล้วก็รวยๆนะคะ โอเค
เดี๋ยวใจเย็น
เพื่อนเอาผลไม้
เหมาก่อนกลับ
โอเค
FC จากไหนนี่
เอาก่อนกลับ พี่หอมอะไรแปลผลไม้เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะพี่หอมโอเคโอเค
เอาแล้วขอบคุณนะคะน้องสาวจ๋าทักหาเด้อขอบคุณข้าวสารเอาข้าวสารมาให้
จ้าจ้า จ้าจ้า เอ
เพราะว่า
อ
จะไปไว้ที่จำปาดง
ได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วที่จำปาดงอย่างที่บอกอะคือถ้าครบ
ไป
5,000 sub ก็ต้องไปเรา
จะลำ
ใช่แต่ว่า
ใกล้จะถึง FC จ๋าท่านไหนยังไปบ้านน้องกอไปด้วย
เดี๋ยวก็จะไล น์บอกลุงกับป้าทางไลน์ทีพีสกินน่ะ
อ๋อ
ว่าเราขออนุญาตไปลำอะไรประมาณเนี้ยและ
ได้ ไปที่ส่วนตัวเดี๋ยวกลุ่มยูทูบเบอร์
แต่ก็ต้องบอกไงพี่หอมถ้าเราจะไปน่ะ
ใช่ใช่ได้ค่ะเนาะ
ก็ไม่อยากแบบว่าไปโดยที่แบบไม่ได้รับอนุญาตไง
สั่งของ กันเนาะ
เดี๋ยวไลน์บอกนะคะ น้องพอลี่เอ้ยพี่กอไปแล้วเด้อกลับแล้วเด้อคุณจ้างตั้มไปแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> แล้วไว้เจอกัน กอชาแนลเพิ่นบ่เห็นดอก เห็นกันแต่สองคนเฮาน่ะปีนรถน่ะแข็งแงงแข็งแงงแต่งรถช่างตั้มบ่เห็น <laughs> โอเค แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ้านอยู่ใกล้นะมาสายสาย ห้ามค่อย
เดี๋ยวว่า <laughs> ค่อยอาย พ่อบ้านเพิ่นกะว่าโอ้ยพี่กอเพิ่นว่า ยากอยู่กับย่าอยู่กันสองคนมันก็เลยยากแม่นโน่นนี่นั่นอ้าวแล้วจังพ่อกันเด้ออ้าวไป โชคดีโชคดี
พี่เลย
<laughs> นั่นแหละ พ่อบ้านเพิ่นก็บ่ธรรมดา หยอกแล้วอยู่อย่างว่า ไปบ๊ายบายบ๊ายบายกลับแล้วจ้า